อ่ะวันนี้ครับผมจะมา แงะให้ดูครับสำหรับฟางที่ที่อยู่ในข้าวตัดตอซังเนาะเนี่ยครับ ข้างบนนี้มันแก่มาแล้วเนาะนี่ ออกหมดแล้วครับ แต่ตรงไหนที่ที่มันมีฟางเยอะเนาะ ฟางข้าวที่มันหนาเกินไป ข้าวไม่สามารถที่ที่จะทะลุผ่านขึ้นมาได้เนาะ ข้างล่างอ่ะคือมันก็ไม่ขึ้นนะครับแต่ เมล็ดที่อยู่ในฟางเนาะ ถึงมันจะผ่านมาสองเดือนแล้ว มันไม่ใช่เน่านะครับมันยังไม่เน่าครับนี่ ผมให้ดูครับนี่ครับ อันนี้ก็คือผมไม่ได้เอามาใส่เนาะมันอยู่ของมันเองนี่ครับ มันอยู่แบบนี้เลย พอพอน้ำแห้งเนาะ แล้วก็ฟางยุบฟางยุบปุ๊บมันขึ้นออกมาเองครับแต่เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะงัดให้ดู นี่ครับมันอยู่บนฟางครับเนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับ มันไม่ตายนะครับมันอยู่บนฟางครับ นี่ครับมันอยู่บนฟางครับ มันกินฟางครับมันมันไม่มันไม่ได้กินดินนะมันไม่ได้มีดินครับมีฟางฟาง ชุอุ้มน้ำเนาะเป็นอินทรีย์วัตถุให้มัน มันจะลอยแพอยู่เวลาเวลาที่ที่ ข้าว อ่าเราใส่น้ำข้าวมันจะลอยอยู่ ลอยแบบแพเลยครับ พอข้าวสุกงอมฟางเริ่มยุ่ยเริ่มเปื่อยมันจะงอกขึ้นมาครับแล้วมันข้าวเราก็จะเป็นโบโบอย่างนั้นนะ แต่มันไม่ได้ตายนะครับ มันทนมากเลย เนาะก็ถ้าให้ดีก็ คนไหนที่จะตัดต่อข้าวก็คือ ให้รถกระจายฟางเนาะ จะดีที่สุดมันจะเสมอมันจะไม่เป็นเบ้าแบบนี้เนี่ยอันนี้มันจะเป็นเบ้าครับ คือตรงนี้มันจะหนาแน่นมากมันก็พอพอรถรถตัดอะรถปั่นปั่นไป คือมันหนามมันหนามากจัดอะ มันปั่นมันกระจายตัวไม่ได้เต็มที่มันก็จะเป็นเบ้าอย่างเงี้ยครับ ถ้าดีถ้าเราเราให้ให้ตัวรถเขากระจายฟางให้เราอะ มันจะไม่เป็นแบบนี้มันจะดีมากเลยเนาะ ครับผม